สวัสดีครับพบเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องบ่าววุฒิพากินพาแซ่บ Channel มาพี่น้องมาเมื่อนี้พาพี่น้องมากินต้มซั่วปลาดุกนะครับเป็นโตเลยพี่น้องบ่ต้องอิหยังเอาแต่เครื่องในออกนะครับต้มน้ำปลาร้าเอาหากระตักขึ้นใส่สารใส่จานพี่น้องมาเอาน้ำมันฮ้อนราดพี่น้องมามาปรุงกันเลย ซั่วปลาดุกใส่กับข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้องเอ้ย ซั่วปลาดุกเป็นโตเลยนะครับผม เอาน้ำลงสดก่อนพี่น้อง น้ำปลาร้านัวๆ อันนี้ผงชูรสบ่าววุฒิใส่มาแล้วเด้อ เออ น้ำต้มเนี่ย มา ต้นหอมผักชีผักแพรวพี่น้อง โรยลงไป ซั่วปลาดุกมันนี่ จวดจวดโลดมันนี่ พริกป่นลงไป ต้องอหย่างมากมายดอก พริกป่นเกรดเอเด้อพี่น้องตัวนี้ เผ็ดแห้งอีดีบอกได้เลยว่าสุดยอด เออ บ่เผ็ดมันบ่แซ่บตัวบ่าววุฒิอะ ข้าวคั่วลงไป เอา เอา ข้าวคั่วลงไปโอ้ย กระท่อมไทยคอนเทนต์เด้อบ่นี่ มา ไปการแล้วพี่น้องว่าจะแซ่บน้ำบ่าววุฒิครับผม ซั่วปลาดุกซั่วปลาดุกเป็นตัว มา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  สูตรแบบ สดน้ำมันฮ้อนพี่น้อง เอาเดี๋ยวบ่าววุฒิราดให้มัน เข้าเนื้อเข้าหนังสักก่อนพี่น้องครับผม เอา เอา โอ้ มาเด้อมาเด้อทั้งไกลทั้งไกลพี่ ใส่กับข้าวเหนียวเตรียมติ๊บคือเก่า ข้าวเหนียวไว้ฟังพี่ฟังขวาพี่ ซ่าเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ ปากเช็ดปากเช็ดปากก่อนพี่น้อง มามามา ต้มพอดีแซ่บพี่น้องเลย บ่เปื่อยปานใด เปื่อยแบบพอดีพอดีเนี่ย จวดเป็นจวด เอาพัดลมหน่อยลงมาเปิดน้ำ ลายยุ่งไปดอกยุ่งตอมหนา คุยเข้าไป จับหักเครื่องลงไปดอกเอ้า อืม เสียบบาวุธครับผม ปาดโถ เสียบ มา เสียบน้ำกัน คักอยู่พี่น้อง โดนกินเทื่อหนึ่งนะคิดอยาก จวดเป็นจวด แซ่บ สุดยอดอยู่พี่น้อง นะ ปิดฝาทิบเขาไว้ก่อน อือ โอ้โหตำมะขวนเหรอ